สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ วันนี้เรานะคะมาที่ช็อปเทวินร้านเทวินค่ะลูกค้า เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะ รับหิ้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ รองเท้าเทวินนะคะ ลูกค้า แคปหน้าจอมาเลยค่ะ ชอบคู่ไหนนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอมาเลย มีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แคปหน้าจอมาเลยนะคะเนี่ยหนูจะโชว์แบบให้ดูก่อนนะคะ แล้วหนูจะมาแจ้งโปรโมชั่นสุดปังนะคะ ลูกค้าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลดเยอะๆแบบนี้นะคะ ย้ำนะคะลูกค้าราคาป้ายเรานะคะ ลูกค้าป้ายนะคะ ลูกค้าเนี่ยราคาป้ายเทวินนะคะ ลูกค้านี่ราคาเต็มอยู่ที่ 1,650 บาทนะคะ แล้วหนูจะมาเฉลยว่า 1,650 บาทวันนี้เหลือเท่าไหร่นะคะเนี่ยลายมีตามนี้เลย คุณลูกค้าท่านไหนสนใจคู่ไหนนะคะ แคปหน้าจอมาเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ลูกค้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ลูกค้าแบบสวยๆทั้งนั้นเลย ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราจะมาบอกว่านาทีทองของเราวันนี้คืออะไรนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาเฉลยกันนะคะ แคปหน้าจอมาเลยไซส์ 40 ถึง 45 กันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าเนี่ยมีแต่แบบสวยๆเนี่ยหนังสวยทุกคู่เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะมีแต่คู่สวยๆนะคะ เรามาไลฟ์งานเทวินเรามาอยู่ช็อปเทวินกันวันนี้ลดพิเศษนะคะ นาทีทองโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ นานๆทีนะคะ ลูกค้ามีแต่คู่สวยๆรับหิ้วนะคะ ลูกค้านะคะท่านไหนสนใจนะคะ ค่าหิ้วเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าส่วนค่าส่งของเรา 50 บาททุกรายการค่ะลูกค้ากี่คู่กี่คู่ก็ส่งแค่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษกันเลยเนี่ยค่ะมีแต่แบบสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะมีแต่แบบสวยๆท่านไหนสนใจคู่ไหนแคปหน้าจอมาเลยจ้ะเนี่ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เรามาไลฟ์กันนะคะเนี่ยมีแต่คู่สวยๆทั้งนั้นไซส์ 40 ถึง 35 นะคะลูกค้าย้ำมาถึงช็อตเด็ดของเราค่ะเนี่ยค่ะลูกค้าสต็อกเนี่ยมีเยอะ ท่านไหนสนใจไซส์ไหนนะคะ สั่งเลยสต็อกเราเพียบค่ะลูกค้า ราคาของเราในวันนี้เราจะมาเฉลยที่ 1,650 ลดคู่เดียวเหลือ 1,150 แต่ถ้าคุณพี่แพ็คคู่นะคะลูกค้าคู่ที่2นะคะจ่ายเพียง 575 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำจาก 1,650 เหลือเพียง 575 นะคะ ถ้าเราซื้อแพ็คคู่กับลูกค้า คู่หนึ่งจ่าย 1,150 คู่ที่2จ่ายเพียง 575 นะคะ สนใจคู่ไหนแคปหน้าจอเลยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะลูกค้า ย้ำนะคะ คิดค่าหิ้วคู่ 10 บาท ส่งทุกรายการนะคะ กี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ส่งเพียง 50 บาทเท่านั้นนะคะ